ไอเราก็ไม่ค่อยได้คุยกับพ่อเดือนนึงคุยครั้งหนึ่งเลยก็เลยไปถามพ่อว่าจริงไหมพ่อก็บอกเล่าให้ฟังบอกพี่เสกนอนอยู่ข้างพ่อ แต่ว่าช่วงแรกๆพี่เสกเขาเลี้ยงข้าวพ่อบ่อย เราไม่ได้อุ่นใจอะไรพี่เราแค่ฝากบอกพ่อเฉยๆว่าถ้าเกิดพ่อออกมาเมื่อไหร่แล้วพี่เสกออกมาเมื่อไหร่ช่วยชวนพี่เสกมาออก YouTube ให้ผมหน่อยเพราะพี่เสกเขาก็ไปเขาเขาก็ทำความดีพี่เขาก็ร้องเพลงร้องเพลงแต่งเพลงให้กำลังใจผู้คนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าช่วงนี้พี่เสกเขาก็มีภารกิจพี่เขาก็ต้องไปร้องเพลงตามแดนต่างๆ
พี่นิกกี้ค่ะขอถามเรื่องนึงได้ไหมก่อนหน้านี้
ได้พี่
พ่อ
อ๋อได้ครับ
พ่อมาพ่อเป็นคนพิเศษ
อ๋อได้ครับ อ๋ออ๋อจริงๆผมรู้มาเพราะว่าไปเจอพี่ธนกิจครับพี่แล้วพี่ธนกิจเขาบอกว่าตอนนี้พี่เสกมาอยู่กับพ่อ ไอเราก็ไม่ค่อยได้คุยกับพ่อเดือนนึงคุยครั้งหนึ่งเลยก็เลยไปถามพ่อว่าจริงไหมพ่อก็บอกเล่าให้ฟังบอกพี่เสกนอนอยู่ข้างพ่อนี่ใช่ครับใช่ครับ คือผมผมก็ต้องฝากเงินให้พ่อเหมือนเดิมครับพี่แต่ว่าช่วงแรกๆพี่เสกเขาเลี้ยงข้าวพ่อบ่อยเขาเขาก็เล่าให้ผมผมผมฟังนะพี่ ผมคือเราก็ฝากได้เดือนละหมื่นห้าอยู่แล้วพี่เขาห้ามใช้เกินครับได้วันละห้าร้อย
อย่างเรามีความอุ่นใจยังไงบ้างคะที่พ่อเราก็มีเพื่อนเป็นพิเศษ
ใช่ครับ เราเราไม่ได้อุ่นใจอะไรพี่เราแค่ฝากบอกพ่อเฉยๆว่าถ้าเกิดพ่อออกมาเมื่อไหร่แล้วพี่เสกออกมาเมื่อไหร่ช่วยชวนพี่เสกมาออก YouTube ให้ผมหน่อย ใช่ใช่ใช่
จะให้เขาเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นข้างใน
ใช่ใช่ครับพี่เพราะพี่เสกเขาก็ไปเขาเขาก็ทำความดีพี่เขาก็ร้องเพลงร้องเพลงแต่งเพลงให้กำลังใจผู้คนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เห็นว่าพี่เสกเลี้ยงข้าวอยู่บ่อยๆนี่เราเป็นยังไงบ้าง
แรกๆครับแรกๆพ่อเล่าให้ฟังว่าพี่เสกเลี้ยงข้าวอยู่บ่อยๆอะพี่แต่ว่าช่วงนี้พี่เสกเขาก็มีภารกิจพี่เขาก็ต้องไปร้องเพลงตามแดนต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วพ่อต้องพ่อต้องไปด้วยไหม
พ่อไม่ต้องไปครับพ่อเล่นกีตาร์ไม่เป็นนะพี่ <laughs> พ่อ พ่อพ่อรออยู่ที่เดิมครับพี่
พ่อพ่อมีลูกเป็นศิลปินนะ
อะไรครับ
ร้องเพลงได้
โอ้ลูกร้องเพลงไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อืม
ก็คือมีอัปเดตกับคุณพ่ออยู่
ใช่ใช่ครับพี่ครับ
แล้วคุณพ่อได้เล่าเกี่ยวกับพี่เสกเป็นยังไงบ้างครับศีรษะเป็นยังไง
เขาเขาก็บอกว่าพี่เสกก็น่ารักครับพี่อยู่กับพ่ออะไรนอนกับพ่อเลี้ยงข้าวคุยกันเป็นเพื่อนกันร้องเพลงให้พ่อฟังเลยครับ
เหลืออีกกี่ปีคะสำหรับพ่อ
พ่อผมปลายปีนี้ถ้ามีข่าวดีก็คงจะได้ออกมั้งครับหวังว่านะครับเพราะเขาติดมาเกือบสามปีแล้วครับ ใช่ครับพี่ ได้ครับขอบคุณนะครับพี่
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA Facebook TOP DARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ